สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดูเพจเซียนและก็เซียนพันธุ์แท้นะครับ ทุกคนนะ เพจเซียนและก็เซียนพันธุ์แท้ มาดู เพจเซียนกันเลย เซียนพันธุ์แท้ เล่นให้งงเลยนะ ดูนะ ซ้ายของเก่า ซ้ายของเก่านะครับทุกคน ทางซ้าย ของใหม่ทางขวานะครับ อันนี้มันออกไปแล้วนะทุกคนนะ เนี่ย เหลือแค่นี้ งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ งวดที่แล้วไม่เข้า ส่วนตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะ เข้า 4 นะ เนี่ย งวดนี้ให้ 5 นะ ให้ 5 นะ งวดนี้นะ งวดที่แล้วให้ 4 อันนี้งวดที่แล้วให้ 2 กับ 8 นี่ 5 กับ 8 นี่ น่าจะ 58 นะทุกคน อันข้างบน ของงวดที่แล้วนะ นี่ไปล่าง นี่ไปบนนะ ตั้งแต่เปลี่ยนอันนี้มานะ องค์ครูไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนนะ เมื่อก่อนเราจะเข้าบ่อยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อก่อนเราตามตรงนี้นะทุกคนนะ แต่งวดนี้ 07 กับ 45 เหมือนเดิมนะ อันนี้ของงวดที่แล้วนะทุกคนนะ งวดที่แล้วนี่ มาช้าโชคเราก็ไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เข้าเลยอ่ะ งวดที่แล้วเข้าหนึ่งนะ นี่หลุดนะล่าง นี่ก็หลุดนี่เข้า สี่นะ พลังบุญ นี่นะช้าโชคไม่เข้านะ อันนี้งวดนี้ครับ ดูงวดนี้นะ อันนี้งวดนี้มีเลขเด่นมาด้วยนะ057นะ บน05ล่าง78นะ ต้องมีเงินทอง เรามาดูตรงนี้ครับ งวดที่แล้วอันนี้ไม่เข้านะทุกคนนะ มันไม่เข้านะ ตรงนี้ก็เข้าแค่หลักสิบนะ ไอ้ที่เข้าจริงๆคือตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ เพราะว่า เขาล็อก4นะงวดที่แล้วนะ แล้วก็บนเลขเคลียร์มี1นะทุกคน สองอันนี้จับชนกันก็ได้นี่ นะ ตรงนี้ไปล่างไปบนนะทุกคนนะ ตรงนี้ก็คือมี37นะ แล้วก็45เข้าตัวนี้นะ เขาเรียก รหัสล็อกรหัสรวยเข้า4นะทุกคนนะ อันนี้งวดนี้นะทุกคน วันนี้เขาเน้นไปที่5กับ8นะทุกคนนะ งวดที่แล้วเขาเน้น4 8ในเลขล็อก นี่ ล็อก7นะครับทุกคนนะ งวดนี้นะ เลขเทียมมี2ตัวนะงวดนี้4 5จับชนกันก็4 7 4 7 5อยู่ตรงไหนเราก็จับตรงนั้นเลย โอเค นี่ ฟาร์มหุ้น USA นะ ต่างประเทศนะอเมริกาเลยนะทุกคน3 4 5นะ อันนี้4 5 6อันนี้ รหัสล็อก วันนี้3 4 5 8นะทุกคน3 4 5แล้วก็8ทีนี้เรามาจับไอ้พวกนี้มีอย่างละตัว2ตัวก็ว่ากันไป โอเค นะ นี่ จัดให้ เดี๋ยวเรามาดู เซียนพันธุ์แท้กันนะทุกคนนะ เซียนพันธุ์แท้ งวดที่แล้วเข้า5นะทุกคน เข้า5วันนี้1 4นะ มี1มี4ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ ตรงนี้ไม่มีอะไร อันนี้งวดที่แล้วนะทุกคน งวดที่แล้ว เนี่ยเข้ามา งวดที่แล้วนางฟ้ามัน เข้าเลขเด่น3ล่างนะ ส่วน ราชันดำเข้า4 4 5นะทุกคน ข้างล่างไม่เข้านะ นี่ข้างล่างเข้า7ส่วนนี้ก็จับคู่ก็จะเข้า37นะทุกคนนะ37อันนี้งวดนี้นะ อันนี้งวดนี้ ดูวันที่ด้วยนะทุกคนนะ1 ธันวานะ1 ธันวา 1 ธันวา ตรงนี้เข้าดีนะทุกคนนะ หลุดไปงวดเดียว กลับมาเดินต่อ นะ แล้วก็มาดูตรงนี้ อันนี้งวดที่แล้วนะทุกคน นี่ งวดที่แล้วเนี่ย แรงจริงเนี่ยเข้า73 37นะ เข้าตรงๆนะ อันนี้เข้าคู่โต๊ดนะทุกคน154นะ อันนี้ก็เข้าตัวกลับนะ73นะ ส่วนมังกรหยกเราเข้า5ตัวเดียวเนาะ อยากให้ดูตรงนี้นะ เชียนบวยเนี่ยก็เดินดีนะครับทุกคน เชียนบวยเนี่ยต้องจับคู่กับไอ้นั่น ไอ้เสือตกถังนะจะดี อันนี้ของงวดนี้ครับ เอา ไปไหนล่ะ กล้องเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน ขยายไม่ได้ ขยายแล้วมันเบลอ จะไม่ขยายแล้วนะทุกคน ไปเป็นช่องมาเลย นี่แหละ ขยายไม่ได้นะ ยกเอาแล้วกัน วันนี้เชียนบวยมี อะไรนะ2358นะทุกคน2358แรงจริงวันนี้ให้4926นะ เนี่ย โป้งปิดบัญชีนี่ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะ ตรงนี้ งวดที่แล้วเข้า37ตรงๆนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เข้านะเลข1นะงวดที่แล้วนะ เข้า1โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะแอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเนาะ แอดขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามา ให้กำลังใจ ติดตามรับชมคลิปของแอดนะครับ สวัสดีครับ